สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังมุ่งหน้า บี ที เอส แพร่กษาค่ะ ที่นี่สมุทรปราการนะคะ ซ้ายมือจะเป็น Big C Place ทันสมัยเชียวละค่ะ เป็น Big C แล้วก็มีพลาซ่าสวยๆ ขวามือจะเป็นโรบินสัน เดี๋ยวเราขับรถเข้าโรบินสันกันค่ะ อันนี้บน บนหลังคาเรานะคะ จะเป็น บี ที เอส แพร่กษาค่ะ ซึ่งติดสองห้างเลย และซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนสมุทรปราการนะคะ โรงเรียนชาย แต่ว่าก็เป็นสหะนะคะ เมื่อก่อนเป็นชายล้วนแล้วก็เปลี่ยนเป็นสหะ เดี๋ยวเรากลับรถนะคะ ขับรถเข้าโรบินสันกันหน่อย มาซื้อของนิดนึงค่ะ สะดวกมากเลยนะคะ ทำเลตรงนี้ เห็นไหมคะ มี Big C Place มีโรบินสัน มีคอนโดสวย ตอนเย็นมีตลาด Black Market อีกต่างหาก ตลาดกลางคืนนะคะ บ่ายๆ แก่ๆ ก็เริ่มมีของมาตั้งมาวางกันแล้ว มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ น้องๆจอร์ดแฟร์เลยแหละ ของกินเยอะมากค่ะ และอร่อย ข้ามคลองนะคะ เข้าโรบินสันหน่อย ที่นี่ก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะ มีโรงหนัง ขวามือเป็นคอกพิทนะคะ บริการซ่อมยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบริการดีมาก รู้จริงค่ะที่นี่แล้วก็ช่างเขาชำนาญงาน มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ
กรุณากดปุ่มเพื่อรับบัตร กรุณารับบัตรค่ะ
ไหนอะ
ขอบคุณค่ะ
จอดรถรับบัตรนิดนึงค่ะ รับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จอดได้นะคะ ที่โรบินสันเนี่ย สามชั่วโมงเขาคิด สิบบาท แต่ถ้าเราแสดง บัตรว่าเรามาใช้จ่ายนะคะ ถึง แปดร้อย ก็ไม่ต้องจ่ายค่ะ ประมาณว่าจอดฟรี สามชั่วโมง เกินจากนั้นก็แสดงหลักฐานการมาใช้บริการใช้จ่ายนิดนึง นี่ค่ะข้างๆเป็นคอนโดติดโรบินสันเลย เดี๋ยวเราลงไปจอดชั้นใต้ดินกันค่ะ ที่จอดรถเยอะอยู่นะคะ ได้เป็นพันคันค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ที่จอดรถโรบินสันสมุทรปราการค่ะ ชั้นใต้ดินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถกันหน่อย เราจอดรถนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ก็สะดวกสบายนะคะ ออโต้ ประตูเป็นออโต้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน มีหนังดูด้วยนะ มีโรงหนังค่ะ ขึ้นมาก็เจอ เอส แอนด์ พี เลย สะดวกสบายเย็นชื่นใจแล้วค่ะ ซ้ายมือเป็นท็อปค่ะ กิฟต์ช็อป เราขึ้นบันไดเลื่อนยาวๆเลยนะคะ ข้างบนเป็น food court ค่ะ food park ตรงนี้ก็มีวัตสัน มี เอ เอส นะคะ ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นแบงค์ เดี๋ยวเรามาติดต่อแบงค์ก่อนค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ โรบินสันสมุทรปราการ แบงค์มีทุกแบงค์เลยค่ะ ก็พาเพื่อนๆเดินชมประมาณนี้เลยนะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นบนสุด แล้วก็มีฟู้ดพาร์ค มีโรงหนังนะคะ มีแบงค์ทั้งหลายทั้งแหล่เลย สวัสดีเพื่อนๆไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะ มาเที่ยวโรบินสันกันนะ